ใช่ครับมวยแดนครับค่ายโชมวยชัยครับไฟที่ซ้อมมากี่วันเราอาทิตย์สอาทิตย์รก็ซ้อมอยู่ที่ออยู่ที่อุบลเลยมีแครอีกยหรงงแล้วแลอยู่นั้นมีใครเป็นกุ๊กบอลซาละมังพี่ยังนอครับจคระพวดไม่คาเชื่อเนาะตอนนี้เราอายุอายุ18บแปดสูงเท่าไหร่ครับสูงร้อยหน้ำหนักป่อยตอนนี้แปดสิบมวยสไตล์อะไรครับ มวยสไตล์ซีเมอวันนี้จะต้องมาเจอกับเพชรวนอนเนาะเคยต่อยกันไหมไม่ครับครั้งแรกเลยศึกษาีิมันต่อยเขายังเขามวยสไตล์อะไรที่ดูมามวยเตะมวยมบอืมแล้นี่มาเจอกันนะแล้วนี่เรามาแทนด้วยรู้ตัวเมื่อไหร่วันเสาร์วันวันจันทร์ครับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะแล้วเรามีรายการอยู่ไหมยังไม่มีพอดีก็โทรไปก็เลยก็ซ้อนแล้วก็มาเลยเนาะ เราก็ซ้อมอยู่ที่สาติพุ่งเรแล้ว่าสุดเราต่อยใครใครต่อยกับกล้องสยามที่มาดดำเนี่ยเป็นไงบ้างวันนั้นชนะรอบพี่ชี่ชนะรอกไปด้วยเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่ยี่ร้อยยี่สามร้อยยี่สามก็วิ่งวันนี้เลยเนาะวันนี้ก็เลยมาเลยเขาเรียกมาก็มาแทนเลยก็โอเคแล้วที่สอบหนักยางอะไรนะสอบนหนักยางเมื่อี้สอบแรับเป็นไงบ้างโอเคครับมาผ่านเลยมาเจอกบายเนาะร่างกายไปที่กี่เปอร์เซ็นต์ เสร็จล้ยครับสมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมมาเอาแฉน้ากับใครมาอนื่ับคุมมากี่กเราครับสองสามโลต่อยหมยแทงมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณสามสคนจังหวัดชีสเกเอาฝากเชิญชวน <c oughs> แฟนครับแล้วหน่อยครับเต็มพี่ครับวันนี้อ่าถึงมาแทงก็เต็มพี่นะ, <c oughs> ะวันนี้ขอโชคดีสั่งครับ <c oughs> โอเค